สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ครูตั๋วก็จะมาอธิบายเรื่องคอร์ดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพบกับคอร์ด D major นะครับสัปดาห์ก่อนนะครับคลิปก่อนเราอธิบายเรื่องคอร์ด C ไปแล้วเนาะทีนี้เราจะมารู้จักคอร์ด D นะครับ คอร์ด D คืออย่างนี้เนาะ เห็นไหมครับ คอร์ด D มีโน้ตเลนะครับเลคือ D นะ สายเปล่าที่3นะครับ3นี่นะแล้วก็ลา ลาคือโน้ตตัวลาสายที่3ช่อง2นะครับ แล้วก็ เลฟาลานะครับแล้วก็ฟา sharp ตัวนี้ ฟา sharp ตัวที่ สายที่1นะครับช่อง2เลฟาลานะครับ มีโน้ตเล ฟา ลาหรือว่าลาฟาเลก็ได้นะครับลาฟาเลก็ได้นะครับ แต่เราจะเรียงจากโน้ตต่ำไปหาโน้ตสูงก่อนเล ฟา แล้วก็ลา นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ position แรกนะมันก็จะมี position อีก position หนึ่งคืออย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่า แบบนี้กับแบบนี้นะครับมันมีโน้ตตัวอะไรบ้างอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเขียนคอร์ดก่อนคอร์ดบอกไปแล้วใช่ไหมมีกี่ตัว3ตัวนะครับเด็กๆเล ตัวนี้นะครับอ่ะลืมเขียนมันธนาเส้น เล ฟา แล้วต่อไปลานะครับ เช่นเคยเล ฟาตัวนี้จะเป็นฟา sharp นะเนี่ยนะครับเพราะมันอยู่ในคีย์บันไดเสียง2 sharp นะครับคีย์ D นะ ตัวนี้จะเป็นฟา sharp นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลา เดี๋ยวจะมาอธิบายเรื่อง key signature อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวย้อนดูคลิปเก่าๆก็ได้คลิปเก่าๆนะคุณน่าจะทำไว้แล้วนะครับอ่ะมาดูเลฟาลานะครับมีโน้ตอยู่3ตัวนะครับแล้วก็มันมาจากไหนทีนี้ในคอร์ดมันมาจากไหนเล มันก็จะมาจากสเกล บอกแล้วใช่ไหมอันนี้คอร์ดใช่ไหมครับคอร์ด เปรียบเทียบกับสเกล นะครับ คอร์ดเอาโน้ตมาในสเกลมาเขียนรวมกัน3ตัวแต่ถ้าสเกลก็คือมี8ตัวเนาะเราก็ไล่ไปตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4 5 6 7 8ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าถ้าเห็นนะครับอ่ะเล มีฟา ซอ ลา ที โดตัวที่8ก็จะเป็นเลนะครับเอาโน้ตตัวไหนมาคอร์ดเอาโน้ตตัวที่1ตัวที่3ตัวที่5มานะครับ1คือตัว เลนี่ไงครับเห็นไหมเล1เลนะ3 3ตัวอะไร ฟาอะไรตัวนี้จะเป็นฟา sharp นะครับฟาแล้วก็ตัวที่5ตัวอะไรลานะครับเลฟาลา นะในบันไดเสียง D major นะครับก็จะมี2 sharp นะก็จะมีตัวหนึ่งคือตัวโด sharp ตรงนี้นะครับ พอเข้าใจไหมครับ อีกครั้งหนึ่งนะ คอร์ด D major คอร์ด D major D major นะครับหรือเขียน D เฉยๆนี่นะ ในการเล่นกีตาร์นะครับหรือว่าในทฤษฎีของคอร์ดนะครับ มีโน้ตตัวเล เลคือตัวนี้ โน้ตตัวฟา ฟา sharp คือตัวนี้ เลฟาแล้วก็โน้ตตัวลาคือตัวนี้ลาเลฟาลา ถ้ากด เห็นไหมครับ แบบนี้ก็รูปแบบนี้ก็จะได้คอร์ดเต็มพอดีนะครับมาจากไหนมาจากรูปแบบนี้นะครับแต่ง่ายๆที่เรากดคือเลอย่างนี้ ดีอย่างนี้นะครับ เลอ่ะ ก็ถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ให้ดีย้อนกลับไปฟังช้าๆนะครับฟังช้าๆสิ่งที่อยากให้จับประเด็นก็คือ1นะครับและให้เราจับประเด็นที่บรรทัดหน้าเส้นก่อนนะครับเพื่อเราจะเอาไปต่อยอดนะครับเพื่อเราจะไปต่อยอดในเรื่องอะไรได้บ้างหนึ่งการ improvise นี่สำคัญมากคือหัวใจของดนตรีนะครับเราต้องมีทักษะการ improvise หรือการเล่นปฏิบัติโดยทันทีนะครับสองคือการ arrange นะครับหรือการเรียบเรียง นะสามก็คือการเอานำไป แกะเพลง นะครับแกะเพลงในเพลงต่างๆเฮ้ยโน้ตตัว D มันจะมีคอร์ดอะไรได้บ้างคอร์ดในตระกูล D นะมีอะไรได้บ้างถ้าเรารู้คอร์ดหลักหรือคอร์ดโทนอันนี้เขาเรียกว่าคอร์ดโทนคอร์ดหลัก เราจะรู้ทันทีว่าในเพลงนั้นบันไดเสียงเสียงนั้นนะครับเพลงที่เขาเล่นออกมาที่มีส่วนผสมของคอร์ดในตระกูลคอร์ด D มันจะเล่นยังไงได้บ้างเราจะ improvise ได้อะไรได้บ้างหรือว่าเราจะไปอ่านโน้ตในเพลงคอร์ดที่มีคีย์ D ขึ้นต้นเราจะเล่นในแบบไหนนะครับหรือว่าเราจะไป สามารถเอาไป arrange หรือว่าเอาไปเรียบเรียงในเพลงแจ๊สยังไงนะครับโน้ตขั้นที่1ขั้นที่3ขั้นที่5เป็นลักษณะรูปแบบยังไง นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะนักเรียนนะอันนี้เป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้ไปต่อยอดนะครับโอเคนะครับสำหรับคอร์ดนี้นะครับคอร์ด D นะนักเรียนนะ D นะครับแล้วก็ โน้ตในคอร์ดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์ดต่อไปครับ